สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ของแม่พรสุขุสุคนเนาะจ้า อ่าขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนอินทผลัมแม่พรจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่พรก็สิได้มาอัปเดต การใส่ปุ๋ยเนาะจ้ะ ให้กับต้นอินทผลัม เมื่อนี้แม่พรใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบจ้ะ แม่พรแม่พรใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบให้ต้นอินทผลัม ในปีหกหกเนาะจ้ะ เป็นครั้งแรกเนาะแม่พรได้ใส่เพื่อเพื่อเพื่อเพิ่มการเจริญเติบโตและ เพิ่มผลผลิต เร่งการ ออกดอกออกผลเนาะจ้ะเนาะ แม่พรใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบจ้ะ จ้ะ แม่พรใส่ไปสองกระสอบจ้ะ เพราะว่าหน้าแรกแม่พรสิใส่ทีละสองกระสอบเนาะจ้ะ ใส่พอพอก้าว่าหมด หมดปุ๋ยเนาะจ้ะ หมดสภาพของปุ๋ยแม่พรก็ใส่อีกแต่แม่พรสิใส่สลับกันกับปุ๋ยเคมีเนาะจ้ะ คือสูตรเสมอนะจ้ะ สูตรเสมอแม่พรก็ใส่เดือนละเทื่อ นี่เป็นต้นอินทผลัมที่ ปลูกด้วยเนื้อเยื่อจ้ะเป็นต้นอินทผลัมพันธุ์บาฮีจ้ะบาฮีสีเหลืองจ้ะ ต้นนี้ได้อายุได้ปีปีแปดเดือนแล้วจ้ะ เนาะแม่พรก็ใส่ปุ๋ยเพื่อ เพิ่ม ปุ๋ยเพิ่มการเจริญเติบโต เพื่อปีหน้าแม่พรก็มีรุ่น ที่สิได้เห็นดอก เห็นผลเนาะจ้ะเนาะ อ่านี่ก็อีกต้นหนึ่งจ้ะแม่พรก็ได้ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว เป็นปุ๋ยขี้ไก่แกบคือกันจ้ะ แม่พรก็ใส่สองกระสอบคือกัน อันนี้เป็น อินทผลัมเนื้อเยื่อคือกันจ้ะ เป็นพันธุ์โคนิซี่จ้ะ โคนิซี่ผลสีแดง จ้ะปุ๋ยรอบๆบริเวณก็สิแม่พรใส่ปุ๋ย แล้วใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบแม่พรใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบคือกันจ้ะ ก็จำนวนสองกระสอบจ้ะ เป็นโคเนซี่เนื้อเยื่อจ้ะ แบบอิหร่านจ้ะ โคเนซี่อิหร่าน ต้นนี้ก็อายุได้ ปีห้าเดือนจ้ะ ปีห้าเดือน ก็มาใส่ปุ๋ย เร่งการเจริญเติบโตจ้ะ คือปุ๋ยขี้ไก่แกบจ้ะ อันนี้เป็น อินทผลัมเนื้อเยื่อจ้ะเนื้อเยื่อที่ เป็นของบาฮีเหลืองสีเหลืองจ้ะ อันนี้ต้นนี้ก็อายุได้ปีห้าเดือนด้วยกันจ้ะ เราก็มาใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบ รอบๆบริเวณ จ้ะ ก็จะมีพืชผักสวนครัวเนาะจ้ะ ปลูกไว้กินไว้อยู่ นี่จ้ะ ปีห้าเดือน ปลูกโดยการที่ไม่ได้ขุดหลุม ปลูกในกองดินจ้ะแล้วก็ผสมดิน เข้าดินปลูกเลยจ้ะแม่พรก็ใส่ปรับปรุงดิน คือใส่ปุ๋ยบนหน้า หน้าดินเลยจ้ะ ก็จะเริ่มเติบโตทันหมู่อยู่นะจ้ะเพื่อนๆอายุเท่ากันจ้ะ นะ โคเนซี่จ้ะ ต้นนี้แต่ก่อนต้นน้อยกว่าหมู่จ้ะเพื่อนๆวันนี้พอดีปีนี้ ลงมาปีนี้ ใหญ่ซ้ำหมู่เลยจ้ะ อันนี้จะเป็น ไม้ประดับเนาะ เป็นพอละไม้ประดับ อันนี้แม่พรไม่ได้ใส่เพราะว่า ตอนฝนตก สองสามมื้อก่อนแม่พรหว่านปุ๋ย ปุ๋ยเคมีจ้ะแม่พรก็เลยไม่ได้ใส่ รอใส่พร้อมกับอีก รุ่นหลังกับ อินทผลัมอายุเอ ปีห้าเดือนกับปีแปดเดือนเนาะจ้ะ อีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะตอนสิ้นเดือน นี่ก็จะเป็นปุ๋ยที่แม่แม่พรเฮ็ดปุ๋ยหมักแล้วแม่พรกรอกไปแล้วจ้ะ นี่เตรียมเฮ็ดอีกรอบใหม่จ้ะ นี่ก็ใส่ไปแล้วจ้ะ สองกระสอบจ้ะแม่พรรดน้ำไปแล้วก็เศร้าค่ะ นี่ก็จะเป็นโคนิซี่ ผลสีแดงทานผลสดจ้ะ จากแลบอิหร่านจ้ะ บริเวณขอบขอบนอกนี่เนาะแม่พรใส่ปุ๋ยขี้งัวจ้ะแม่พรใส่ฝังฝังในดินสี่กระสอบจ้ะ จ้ะ โคนิซี่ อายุหนึ่งปีห้าเดือนจ้ะ แม่พรก็ มาอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะ หน้าบ้านแม่พรแต่แม่พรในแปลงนี่แม่พรสิปลูกอยู่เก้าต้นจ้ะ จ้ะ แต่ก็สิอยู่หลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งหน้าบ้านก่อนจ้ะ หลังบ้านก็ อายุส่ำกันนี่แหละจ้ะ แต่สิเป็น สิเป็นเพาะเมล็ด จะมีเนื้อเยื่ออยู่ต้นหนึ่งจ้ะ เป็น เนื้อเยื่อของ บาฮีจ้ะ นี่จ้ะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบ เพิ่มการเจริญเติบโตและ เร่งการออกดอกออกผลเนาะจ้ะ นี่จ้ะ มาอัปเดต สู่เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เป็นสวนน้อยๆจ้ะ มีสองแปลง แปลงนี้แม่พรก็ปลูก เก้าต้น อีกแปลงที่สองแม่พรก็ปลูกเก้าต้นจ้ะ แต่แปลงที่สองแม่พรเพิ่งปลูกได้รอบ รอบปีหนึ่งพอดีจ้ะ แม่พรปลูกโดยการยกโคกสูงเนาะ แต่แม่พรโคตรน้ำทุกมื้อนะจ๊ะ แม่พรสิใส่ไดไดน้อยหด ซึมลงไปแม่พรหดวนไปวนมาจ้ะ หน้าดินอาจสิแห้งเนาะ คือบ่ได้หด แต่ว่าแม่พรก็หดทุกมื้อ บ่เช้าก็แลงจ้ะ ปุ๋ยใส่สม่ำเสมอจ้ะ ปีหน้าแม่พรก็ มีรุ่นแล้วจ้ะ เพื่อนๆสวนใหญ่เพิ่นก็ได้เห็นผลผลิตแล้วแม่พรก็เข้าไปเบิ่งอยู่จ้ะ หลายๆสวนเนาะจ้ะ ออกดอกออกจันมาเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่พรก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้า แล้วแม่พรสิมาอัปเดต ให้เพื่อนๆเบิ่งอีก ในคลิปต่อไปเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า